ครับ บรรยากาศ น้อยล้นหลายตามเคยครับ ปล่อยยาวเกิน เกือบ ยี่สิบเกือบเดือนหนึ่งครับ นี่ครับปาล์ม อยู่ท้ายมึง มันมี ต้นหนึ่งครับมันทลายมันใหญ่ผิดปกติครับ เพราะว่าพันธุ์นี้ ปกติ เต็มที่มันจะไม่เกินสามสิบโลครับ คือมันใหญ่สุดละ สิบห้าถึงยี่สิบนี่อยู่ในเรทนี้ครับ ผมเลือกก็คือว่า มันยกบ่ไหวครับ ก็เลยเลือกพันธุ์ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็กลายพันธุ์คือเก่าครับ นี่ครับซุ่ม ประมาณสิบกิโล คือถ้าเรา เฮ็ดคนเดียวมันจะลำบากครับ อันนี้ผมเอาไว้นะครับยกบ่ได้ จะเอากลับตอนที่หลังครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ว่ามันใหญ่ แบบใด มันใหญ่แล้วมันยกบ่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องไปขึ้นเทเลอร์อีกครับ นี่ประมาณห้าโลสิบโล ซุ่ม คือปกติของเขาครับประมาณนี้ นี่ครับ สิบโล ห้าโลจริงๆนะครับ นี่ครับต้นนี้มัน พอรู้ว่ามันดีมันบำรุงดีครับ มันก็เลยใหญ่ จริงๆแล้วพันธุ์นี้มันบ่ใหญ่ปานนี้ครับ ใหญ่เบิ่งครับ นี่ครับ กระสอบหน่อยกว่าเลยครับ เทียบกันนะ ผมใส่ห้าสิบประมาณห้าสิบขึ้นเลยครับเพราะว่าผมยก บ่ติ่งเลยครับ ต้องค่อยงัดขึ้นครับขึ้น ขึ้นทั้งหน้ารถไถเลยครับเพราะว่า พวกอย่าขึ้นได้เรือบ่ไหวครับ มืออื่น มืออื่นถ้าเอาขึ้นรถได้ ก็คงเอาไปแต่ว่าคิดว่าเอาขึ้นบ่ได้หรอกครับเพราะว่าของเก่ามันยังยังเต็มรถอยู่ครับ มันยกสูงบ่ได้ครับมันยกเหลี่ยมต่ำ นะครับ ที่เอามือครับ แต่ขวนมันก็ใหญ่กว่ามือฝ่ามือผมครับ กระสอบนี่น้อยเลยครับสอบปุ๋ยเฮาห้าสิบโล เนี่ยครับมันก็ดีอยู่แหละครับ แต่ว่า มันดีบัตรขายครับ แต่บัตรค้นขึ้นรถนี่ครับมันยาก นี่ครับปกติมันสิ เนี่ยประมาณยี่สิบโลนี่ครับ สิบห้ายี่สิบโยงเสีย มันจะบ่ใหญ่แบบนี้ อันนี้มัน ใหญ่แห้งครับ ครับผมเดี๋ยว มื้อแลงอัปเดตให้เบิ่ง